Ki-สามสิบหก หรือที่พันธมิตรเรียกว่า Ida ถือเป็นหนึ่งในบทที่น่าสนใจของประวัติศาสตร์การบิน และเมื่อเรามองลึกลงไปถึงบทบาทของมันในฐานะเครื่องบินขับไล่ฝึกในบริบทของกองทัพอากาศไทย เราจะเริ่มเข้าใจว่าเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนกองทัพบกและโจมตีเบาๆในตอนแรกนั้นถูกดัดแปลงและปรับใช้ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดดั้งเดิมไปได้ไกลเพียงใด Ki สามสิบหก เริ่มบินครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ออกแบบโดยบริษัททาชิคาวะสำหรับกองทัพบกญี่ปุ่นด้วยเครื่องยนต์เรเดียนช่วงล้อแบบตายตัวและโครงสร้างที่แข็งแรงใช้งานจากสนามบินชั่วคราวได้ง่ายและเมื่อกองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบินแบบนี้มาในช่วงสงคราม มันจึงถูกใช้หลากหลายหน้าที่ตั้งแต่ตรวจการลำเลียงไปจนถึงการฝึกก่อนจะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ฝึกที่สำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์การบินไทย กองทัพอากาศไทยในช่วงนั้นมีทรัพยากรจำกัด และต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสงครามทางอากาศ จึงมองเห็นคุณค่าของคีเศษลบสามสิบหกส่วนห้าสิบห้าที่สามารถใช้งานได้ทั้งในการรบเบื้องต้นและการฝึกแม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วเมื่อเทียบกับขับไล่แนวหน้าในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ด้วยการบินที่มั่นคงปีกกว้างและการควบคุมที่เชื่อถือได้ทำให้เหมาะอย่างยิ่งในการใช้เป็นเครื่องบินฝึกนักบินใหม่ที่ต้องเรียนรู้ยุทธวิธีการบินรบ การรบกลางอากาศและการใช้อาวุธโดยยังคงปลอดภัยมากว่าการก้าวไปสู่เครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงเกินไปในทันที คีเศษลบสามสิบหกส่วนห้าสิบห้า Ida ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เรเดียนฮิตาชิ เอช เอ สิบสาม เอ กำลังประมาณ ห้าร้อยสิบ แรงม้าแม้กำลังนี้ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบในยุคนั้น แต่จุดแข็งอยู่ที่ความเรียบง่ายและทนทาน ความเร็วสูงสุดราว สองร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงไม่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ได้ แต่ความเร็วที่ไม่สูงเกินไปนี้กลับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักบินฝึกหัดของไทย เพราะช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้การควบคุมเครื่องบินเชิงยุทธวิธีโดยไม่ต้องเจอกับความเร็วที่เกินการควบคุมของผู้เริ่มต้น โครงสร้างของ Ki สามสิบหก มีช่วงล้อตายตัวพร้อมแฟริ่งปิดครอบ กันสาดแบบกรีนเฮาส์ที่ให้ทัศนวิสัยกว้าง และปีกที่ออกแบบมาเพื่อการบินที่มั่นคง คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้มันง่ายต่อการบินในความเร็วต่ำและระดับต่ำ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจฝึกบิน สำหรับกองทัพอากาศไทยเบาะหลังของเครื่องสามารถติดตั้งที่นั่งครูการบินหรือผู้สังเกตการได้ และในบางกรณียังใช้ฝึกยิงปืนหรือภารกิจลาดตระเวนอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้มันเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านฝึกและการปฏิบัติการเบื้องต้น ดังที่ Tiger Base มักกล่าวถึงเสมอในประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินที่มีคุณค่าบางครั้งไม่ได้วัดจากสมรรถนะในการรบเท่านั้น แต่คือความสามารถในการช่วยให้กองทัพอากาศก้าวผ่านช่วงรอยต่อได้ และคีเศษลบสามสิบหกส่วนห้าสิบห้า Ida ก็คือตัวอย่างชัดเจนเครื่องบินที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างเครื่องฝึกพื้นฐานกับเครื่องบินรบสมรรถนะสูง ช่วยให้ไทยสามารถตามทันพัฒนาการการบินโลกด้วยวิธีที่คุ้มค่า ประเทศไทยได้รับเครื่องบินแบบนี้ในช่วงสงครามจากการร่วมมือกับญี่ปุ่น และเมื่อสงครามสิ้นสุดหลายลำยังคงสภาพพร้อมใช้งานจึงถูกนำมาใช้ต่อในบทบาทรองรองต่างจากประเทศใหญ่ที่รีบปลดประจำการเครื่องเก่า กองทัพอากาศไทยกลับเลือกใช้ไอดาต่อในฐานะเครื่องฝึกขับไล่แสดงให้เห็นถึงความประหยัดและการใช้ทรัพยากรอย่างเต็มที่ ในการฝึกบินไอดาสามารถบรรทุกระเบิดเบาใต้ปีกได้ ทำให้นักบินได้ฝึกโจมตีทิ้งดิ่งและโจมตีต่ำ อีกทั้งยังติดตั้งปืนกลท้ายสำหรับป้องกันตัวได้ ทำให้มีการฝึกยุทธวิธีรบกลางอากาศ นักบินสามารถฝึกทั้งการรุกและการตั้งรับได้อย่างครบถ้วน ซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมเชิงยุทธวิธีในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกว่า ห้องนักบินของ เค ไอ สามสิบหก ไม่หรูหราแต่ใช้งานได้จริงมาตรวัดแบบแอนะล็อกทั้งหมดสอนให้นักบินฝึกหัดเข้าใจพื้นฐานการจัดการเครื่องยนต์ การนำร่องและการใช้อาวุธความเรียบง่ายเช่นนี้บังคับให้พวกเขาฝึกฝนทักษะแกนหลักของการบินโดยไม่พึ่งพาอุปกรณ์อัตโนมัติ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือไอดาในไทยไม่ได้ใช้เพียงเพื่อการฝึก แต่ยังทำหน้าที่ลาดตระเวนและป้องกันประเทศในช่วงหลังสงคราม แม้จะไม่สามารถสู้กับเครื่องบินเจ็ตที่เริ่มเข้ามาในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้แต่ก็ยังมีค่าในการลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนและสร้างประสบการณ์การบินจริงให้นักบิน Tiger Base เน้นเสมอว่าประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดมักจะใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศอย่างสร้างสรรค์ และไอดาคือภาพสะท้อนชัดเจนมันไม่ถูกสร้างมาเพื่อการฝึกตั้งแต่ต้น แต่ถูกดัดแปลงในไทยให้เป็นเช่นนั้น เป็นบทเรียนของความยืดหยุ่นและการคิดเชิงกลยุทธ์ของผู้นำกองทัพอากาศไทย การเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์ใบพัดสู่เครื่องบินเจ็ตคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การบิน และไอดามีส่วนสำคัญที่ช่วยรองรับการเปลี่ยนผ่านนี้ นักบินไทยได้ฝึกยิงปืนฝึกบินหมู่และเรียนรู้ยุทธวิธีต่างๆจากไอดาก่อนจะก้าวสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ที่เร็วและซับซ้อนกว่า เมื่อเทียบกับเครื่องบินฝึกขั้นสูงอย่าง ที หก เท็กซานหรือฮาวาร์ดที่ใช้ในกองทัพอากาศประเทศอื่นไอดาในไทยมีบทบาทใกล้เคียงกันแม้จะไม่โด่งดังแต่ก็เป็นคำตอบที่ใช้งานได้จริงและเข้าถึงได้ง่าย โครงสร้างที่แข็งแรงของไอดาทำให้มันทนทานต่อสภาพสนามบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล้อที่แข็งแรงและช่วงล้อแบบตายตัวช่วยให้สามารถขึ้นลงได้แม้ในสนามบินชั่วคราวหรือสนามหญ้า คุณสมบัตินี้ยิ่งทำให้มันเหมาะกับภารกิจฝึกที่ต้องการจำลองสภาพจริงของสนามรบ แม้ไอดาจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ามัสแตงหรือซีโร่แต่ในประวัติศาสตร์การบินไทยมันมีคุณค่าเฉพาะตัวมันไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะชัยชนะในสนามรบ แต่มีคุณค่าที่การสร้างนักบินรุ่นแล้วรุ่นเล่า ดังที่ Tiger Base มักชี้ให้เห็นไอดาคือหนึ่งในฮีโร่ที่ไม่ถูกกล่าวถึงของประวัติศาสตร์การบินแม้มันจะเรียบง่ายแต่ผลกระทบต่อการฝึกนักบินไทยนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะละเลยได้ ไอดาถูกปลดประจำการเมื่อกองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบินฝึกและเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่เข้ามา แต่จิตวิญญาณของมันยังคงอยู่ในเส้นทางการพัฒนาเครื่องบินไทย ตั้งแต่เครื่องใบพัดไปจนถึงกริเพนและ เอฟ สิบหก เครื่องไอดาที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันถือว่าหายากมาก ทำให้เรื่องราวของไทยที่มีเครื่องบินแบบนี้ยิ่งมีค่า ภาพถ่ายและบันทึกต่างๆ จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ การที่ไอดาถูกนำมาใช้ใหม่เป็นเครื่องบินขับไล่ฝึก สอนเราว่าเครื่องบินที่ตอกกรุ่นไปแล้วก็ยังหาหน้าที่ใหม่ได้ และในกรณีของไทยมันทำให้กองทัพอากาศมีเครื่องมือฝึกที่ทรงคุณค่า ด้วยตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำให้ต้องใช้เครื่องบินที่มีอยู่ให้คุ้มค่า และไอดาคือคำตอบที่เหมาะสมที่สุดนักบินที่ผ่านการฝึกกับมันจึงมีพื้นฐานที่แข็งแรงเมื่อก้าวไปยังเครื่องบินรุ่นใหม่ Tiger Base จึงย้ำเสมอว่าไอดามีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพอากาศ แม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินรบสมรรถนะสูง แต่ก็ปิดช่องว่างด้านการฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม ในท้ายที่สุดมรดกของไอดาทำให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์การบินไม่ได้มีแต่เรื่องของผู้ชนะหรือเทคโนโลยีล้ำหน้า แต่คือเรื่องขององค์การปรับตัวและการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดไอดาไม่ได้มีชื่อเสียงระดับโลกแต่มีคุณค่าที่แท้จริงต่อไทย สำหรับนักประวัติศาสตร์การบินการเข้าใจเรื่องไอดาทำให้เราเห็นภาพกองทัพอากาศไทยอย่างลึกซึ้งขึ้น ทุกก้าวที่พวกเขาพัฒนามีรากฐานจากเครื่องบินอย่างไอดา Tiger Base จึงขอสดุดีคีเศษลบสามสิบหกส่วนห้าสิบห้าไอดาในฐานะเครื่องบินที่อาจไม่ใช่ขับไล่ชั้นนำของโลก แต่คือครูฝึกที่ทรงคุณค่าของกองทัพอากาศไทย ผู้ปูทางให้นักบิน